นี่นะครับผมใส่กระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยิง กลัวอะไร
กลัวข้าง
กลัวกลัวไดโนเสาร์เหรอ
ค่ะ
ลีไดโนเสาร์อ่า
เดินมาถึงเริ่มกลัว
ตามที่มี
นี่คือปืนนะครับ มาแน่ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตการยิงให้ดูนะครับ ไม่ใส่ดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน ทำแบบนี้
ใส่กระสุนยังไง
มาก่อนแล้วก็กดสีส้มอันนี้แล้วทีนี้อันนี้มันก็จะลงมาเองโดยอัตโนมัติครับ
อ่าใส่กระสุนบรรจุกระสุน
โอ้ยหลวม
มาดูใกล้ๆหน่อย
นี่นะครับใส่กระสุน จิ๊บ มันจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แล้วถ้าเราจะยิงนะครับ นี่ นี่นะครับแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ปิดด้านสีดำ อ้าว <laughs> ออก
เก็บยังไงเก็บเก็บ
เอาปืนวางตรงนี้ แล้วก็เอากระสุน อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แว่นตา อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวที่แนบปืนอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่กล่องนะครับ
กล่องกล่อง
กล่องนะครับ เปิด แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปก่อนนะครับ เอาหูนี้เข้าไปก่อนแล้วก็เอาตัวใหญ่ปิดครับเรียบร้อยครับ
เอาไปวางไว้วางไว้ อันนี้เป็นปืนอะไรนะ
ปืน
ปืนยาวนะ
ปืนยาว
ปืน
เหมือนเป็นปืนของทหารนะครับ
อืม แต่เมื่อกี้มันมี อาร์ พี จี นะไม่ได้เอามา
ใช่ครับ ผมไม่ชอบ อาร์ พี จี
เอาลองยิงดูอีกรอบนึงเอาออกมายิงนี่ยังไง นี่ไง นี่ไงตรงนี้บอกไว้เนี่ย เปิดท้ายแล้วก็หักเอาเปิดท้ายแล้วก็หัก
นี่เปิดท้ายแล้วก็
หัก
กดตัวสีส้ม
หักอ่าใส่กระสุน รีโหลด บรรจุกระสุน
บรรจุกระสุน เตรียมตัว
โอ้ เท่อะ มีปืนแล้วมั่นใจขึ้นไหมครับ เอาไปยิงอะไรได้มั้งครับปืนนี้
ก็ไม่ได้ยิงอะไรได้ยิงได้แต่กระจก ถ้าเป็น
ยิงเงื่อนติดกระจก
ถ้าเป็นสีฟ้านะ อันนี้จะไม่ติดกระจก แต่ถ้าเป็นสีเหลืองอ่ะมันจะติดกระจก
ดูที่ไหมอะไรมันนะ
ดูที่หัวมันนะครับ อันนี้ติดกระจก
อ๋อมันดูดกระจก
อันนี้มันดูดแต่อันนี้แบบมันแบบแค่ชน
เด้ง
แบบเด้งแล้วก็กลับ
ไหนลองยิงแบบอันเด้งดูสิ ลองยิงแบบอันเด้งให้ดูดิ
บรรจุกระสุน
โอ้เด้งจริงด้วย โอ้เด้งกลับ ใช่ อันนี้แบบเด้ง แล้วก็มีแบบดูด ดูดติดกระจก ไหนลองเด้งอันนึงดูดอันนึงดิ
โอเคเด้งอันหนึ่งดูดอันหนึ่ง บรรจุกระสุน
อ๋อติดอันนึงแล้วก็เด้งอันนึงนะ เอาถือปืน
เก็บปืน
ถือปืน
ถือปืน
ถือปืนยืนขึ้นโชว์ อ่า กอดไว้กอดไว้กอดปืนไว้กอดไว้ อ๋อ
นี่นะครับผมจะให้ดูการบรรจุกระสุนนะ
อย่าพึ่งสิกอดไว้ก่อนกอดไว้อย่างนั้น ใช่ใช่ใช่กอดอย่างนั้นนะอืมนี่นี่เวลาเราเดินไปเราก็ ลองเดินมาอย่างนี้ได้กอดแล้วก็เดินดิ
กรอบแบบนี้
อืม เอาเดินมา อ๋อพร้อมยิงแล้วเนี่ยพร้อมยิงแล้ว
เวลาแล้วถ้าเราจะบรรจุกระสุนเปิดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดอันนี้
อืม
ถ้าจะยิง เอาดึงสีดำเข้ามาข้างในแล้วก็กดตัวสีส้มนี่นะครับ แล้วมันก็จะพุ่งออกมาแต่อันนี้ต้องให้มันได้เสียงแบบนี้นะครับ ต้องให้มันเสียงแบบติ๊กแบบนี้ ถึงมันจะสนิทแล้วมันก็จะยิงออกได้
โอเค
บ๊ายบาย